สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW26 เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองทั้งในและนอกเครื่องแบบส่วนที่กำลังดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดตรวจเข้มรถทุกคันที่ผ่านเข้าเมืองพร้อมทั้งตรวจบัตรประชาชนโดยเฉพาะจุดตรวจบริเวณมัสยิดกรือเซะเนื่องจากในวันที่ 28 เมษายนนี้จะเป็นวันครบรอบเหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะซึ่งกลุ่มคนร้ายอาจจะลอบก่อกวนเพื่อตอกย้ำความรุนแรงหรืออาจมีมือที่ 3 สร้างสถานการณ์เพื่อหวังผลประโยชน์ รัฐบาลเวเนซุเอลาประกาศมาตรการบังคับให้พนักงานภาครัฐทำงานเพียง 2 สัปดาห์ขออภัยครับทำงานเพียงสัปดาห์ละ 2 วันคือวันจันทร์และวันอังคารโดยให้หยุดทุกวันพุธและวันพฤหัสหลังจากก่อนหน้านี้บังคับให้หยุดทุกวันศุกร์เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าส่วนโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาให้หยุดเรียนในทุกวันศุกร์ติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ